ลงชื่อนามสกุลแบบฟอร์มภาษี Facebook ไม่ผ่าน แก้ไขง่ายๆ ยกตัวอย่าง Facebook ให้เราใส่ลายมือชื่อแบบฟอร์มภาษี เช่น เราพิมพ์ชื่อและนามสกุลไปแล้ว มีแจ้งเตือนว่าไม่ถูกต้อง หรือบางครั้งจะขึ้นแจ้งเตือน ยอมรับเฉพาะตัวอักษรภาษาอังกฤษแบบนี้นะครับ ซึ่งเราจำเป็นต้องทำตรงนี้ให้ผ่านนะครับ วิธีแก้ไขง่ายๆ แตะที่แชท Messenger หรือจะเป็นแอปอื่นก็ได้ แตะที่แชทใครก็ได้นะครับ ตรงช่องพิมพ์ข้อความให้เราพิมพ์ชื่อ ให้ชิดซ้ายสุดห้ามเว้นวรรคนะครับ ถ้าพิมพ์ชื่อเสร็จแล้ว เคาะเว้นวรรคหรือให้มีช่องไฟหนึ่งช่อง ตามด้วยนามสกุลนะครับ เสร็จแล้วแตะค้างเลือกทั้งหมด แล้วแตะที่คัดลอก ขั้นตอนสุดท้ายตรงช่องลายมือชื่อ แตะหนึ่งครั้ง แตะที่วางได้เลยนะครับ ผ่านเรียบร้อยให้เราแตะ next หรือถัดไปนะครับ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ